เมื่อเราได้สวดมนต์ แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ให้โลกสงบร่มเย็น พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้อธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเราต่อไป หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุดประทีปโคมไฟ
ได้จุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และกลั่นใจให้ใส
และกลั่นใจให้ใส
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
อีกทั้งได้ร่วมใจกัน
อีกทั้งได้ร่วมใจกัน
เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ประชาชนทุกคนทั่วโลก
ประชาชนทุกคนทั่วโลก
รอดพ้นจากและปลอดภัย
รอดพ้นและปลอดภัย
จากโรคโควิด -19
จากโรคโควิด -19
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
ให้ธุรกิจหน้าที่การงาน
ให้ธุรกิจหน้าที่การงาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ประสบแต่โชคด
ปีระสบแต่โชคดี
มีสิริมงคล
มีสิริมงคล
ให้สำฤทธิผล
ให้สำฤทธิผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรง
ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสะจักสุ
ทั้งมังสะจักสุ
ทิพยจักสุ
ทิพยจักสุ
ปัญญาจักสุ
ปัญญาจักสุ
สมันตจักสุ
สมันตจักสุ
และธรรมจักสุ
และธรรมจักสุ
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง
แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม
แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม
ได้สำเร็จวิชาสาม
ได้สำเร็จวิชาสาม
วิชาแปดประการ
วิชาแปดประการ
อภิญญาหก
อภิญญาหก
วิโมกข์แปด
วิโมกข์แปด
ปฏิสัมภิทาญาณสี่
ปฏิสัมภิทาญาณสี่
และจรณะ15
และจรณะ15
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้า
ขอความ ปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหรันตุ
ปาริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ถ้วนตัวทุกตัวเถิด
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทิน
วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน บำเพ็ญกุศล ปฏิบัติธรรมด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา และได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อให้เกิดบุญกุศล ทั้งแก่ตนเองและเผื่อแผ่ไปยังบุคคลอื่นทั่วโลก ด้วยจิตปรารถนาดี ด้วยความรัก ความห่วงใย ที่ต้องการให้ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ มีแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ และปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย โดยเฉพาะโรคโควิด -19 ให้มาลายหายสูญไปจากโลกนี้โดยเร็วพลัน และในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 24 เดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่าน และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป และขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านทั่วโลก ได้ร่วมกัน เจริญสมาธิภาวนา จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และเจริญพระพุทธมนต์ดังเช่นวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโอกาสนี้ กระผมขอกราบขอบพระคุณ สมเด็จพระญาณสิริมหาเถโร สมเด็จพระสังฆราชลำดับที่ 13 แห่งบังคลาเทศ สมเด็จวนสิริ มหาเถโร สมเด็จพระสังฆนายกลำดับที่ 29 แห่งบังคลาเทศ พระรัตนศรีมหาเถระ รองสังฆนายกแห่งบังคลาเทศ พระอิมบูกูบุเลวิมาลาธรรมะ อนุนายกะเถโร รองสมเด็จพระสังฆราชสยามนิกายฝ่ายมันวัตตะศรีลังกา พระสังฆเสนามหาเถระ ประธานสมาคมมหาโพธินานาชาติลาดัก อินเดีย พระปัญญาเซการามหาเถระ ประธานสงฆ์แห่งทวีปแอฟริกาประเทศแทนซาเนีย และพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ที่ท่านได้เมตตาเป็นหลักเป็นประธานในการเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ พร้อมทั้งคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศ ที่ได้เมตตาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์อย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และด้วยอำนาจแห่งความเลื่อมใสศรัทธา อย่างไม่มีประมาณ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพลานิสงส์อันเกิดจากบุญ ที่ได้ร่วมกันกระทำทุกประการในวันนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และสรรพชีวิตในโลก รอดพ้นจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างง่ายดายจงทุกท่านเทอญ
สาธุ
กราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนาบุญพระเดชพระคุณทุกท่าน และเพื่อนสาธมิกทุกรูป และขออนุโมทนาสาธุชนทุกท่าน
สาธุ